สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับพบกับ พี่เลิกบาระแนะนะครับ วันนี้ จะพามาดู อีแตนซิ่ง โซนละหานทรายนะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะครับ พาชมรอบคันก่อนครับ นี่ครับ เป็นรถอีแตน ผมเองนะครับ ทำมาจากอู่ ธรรมรงค์นะครับ ช่วงล่างตัวนี้ก็จะเป็น ของ ไททันนะครับ ดูภายในครับ ผมอะไรก็จะเป็นของโตโยต้านะครับ นี่ ระบบไฟ หลังคา คันนี้จะมีคอก เสริมด้วยนะครับ ถอดออกเลยนะครับนี่ครับคอก สามารถถอดได้นะครับ เวลาจะบรรทุก ก็ค่อยประกอบนะครับ เครื่อง คูโบต้านะครับสิบสี่แรง อาร์ ที นะครับ เครื่องนี้ ใช้มาสิบกว่าปีแล้วครับ แต่ก่อนอยู่กับคันนี้ครับ อันนี้คันคันคันแรกนะครับ คันนี้พ่อ ต่ออยู่ที่บ้านนะครับ ให้ช่างมาต่อให้นะครับ แต่ว่าขน มันขน ข้าวขนอะไรมาหลายปีแล้วครับ ขนยางนะครับมาผุ อันนี้ก็ทำมาจาก โอ้ทำมาลงเหมือนกันนะครับ ทำใหม่นะครับหมด ไปกับสองหมื่นกว่าครับ ทำแต่ กระบะภายนอกนะครับ ทำสีทำอะไรใหม่นะครับ แต่ว่า จะมี ข่าวว่าพ่อจะ ให้ยกเครื่อง เครื่องคันนี้มาใส่คันนี้นะครับ พ่อบอกว่าจะให้ซื้อเครื่องใหม่ใส่ครับ เอา เครื่องคูโบต้าสิบแปดแรงนะครับใส่ นี่กำลังเก็บตังค์อยู่ครับ นี่ภายใน รถคันนี้ทำมาจากอู่ธรรมรงค์นะครับอยู่บ้าน ตะเก๊กนะครับ ตำบล ตะจง อำเภอลานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แคสซี เป็นของไททันนะครับ แหนบ กระทะผ่านะครับ สวยนะครับ สีฟ้า นี่ครับไฟท้ายแบบ รถบรรทุกใหญ่นะครับไฟท้าย สวยงามนะครับ นี่ครับเบอร์โทรของช่างครับ ที่ร้านนะครับ เผื่อใครสนใจอยากติดต่อ ทำรถนะครับต่อรถ ไว้ใช้ในการเกษตรนะครับ อันนี้ก็จะมีบันไดมาให้นะครับ บันไดข้างครับ สวยนะครับ ใหญ่ คันนี้จะตกแสนกว่านะครับเฉพาะตัวรถนะครับ ยังไม่รวมเครื่องนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดคลิปไปนี้